วันนี้ครูอ้อมาประคองใจน้องคนหนึ่งนะคะ ที่เขียนเล่ามาว่า งงเมื่อชีวิตเปลี่ยนไปอย่างมาก ทำอะไรไม่ถูกนะคะ ครูอ้อก็อยากจะเล่าบางเรื่องให้ฟัง เวลาที่มีลูกศิษย์มาขอคำปรึกษา บางทีครูอ้อต้องให้เขาทำกิจกรรมบางอย่างนะคะ เพื่อฝึกวิธีคิดค่ะ อย่างเช่นที่ที่บ้านครูอ้อนะคะ ครูอ้อก็จะมีของพังๆอ่ะ อย่างเช่นแพะตัวเนี้ยนะคะ ไอ้แพะตัวเนี้ยก็คือมันหล่นแล้วก็ถูกพายุพัดนะคะ เขาหัก แล้วก็ก้นแตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครูอ้อก็มีอุปกรณ์ให้จำกัดนั่นแหละ ก็มีแค่เหมือนกระดาษกาว ลวด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อุปกรณ์ก็ไปหาที่บ้านไม่ต้องไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โจทย์ของครูอ้อก็คือ ให้คนที่เขารู้สึกมีความคิดที่ว่าไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วก็นั่งเฉยๆเนี่ย ลองฝึกคิดว่าเราจะทำยังไงให้ไอ้สิ่งที่อยู่ตรงข้างหน้าของเราดีขึ้น นี่เป็นวิธีการฝึกคิด เมื่อเขาเริ่มซ่อม และเมื่อเริ่มลงมือทำ เขาจะพบว่าจริงๆแล้วเราสามารถทำสิ่งที่มันอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยให้ดีขึ้นได้ โดยที่ไม่ต้องไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เลย แค่เราจดจ่อกับมัน และไม่ไปคิดว่าเวรกรรม ไม่ไปคิดลบๆ คิดแค่จะลงมือทำ แล้วก็สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเราจะทำให้มันดีขึ้น เหมือนกับที่ครูอ้อเคยบอกไงคะว่าเราสามารถทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้ ต้องฝึกคิดแบบนี้ค่ะ ขอบคุณที่เขียนมาให้ครูอ้อประคองใจค่ะ